อาชีพคณิตศาสตร์ประกันภัยใช่ไหมครับ อาชีพนี้จริงๆแล้วก็คือเป็นคนที่คอยวิเคราะห์อดีตนะฮะแล้วก็มาจำลองอนาคตว่าอนาคตเนี่ยเป็นยังไงบ้าง เพื่อที่จะมานั่งดูว่าปัจจุบันเนี่ยควรจะต้องทำอะไร ตั้งราคาเท่าไหร่ ตัวเลขเป็นยังไงบ้าง แล้วก็สื่อสารให้คนรู้ว่าเฮ้ยตัวเนี้ยตัวเลขคืออะไร ปัจจุบันนี้อาจจะเห็นนะครับว่าโลกเราเนี่ยเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน เราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในโลกข้างหน้า โลกเราเปลี่ยนแปลงอยู่ทุกวัน ความเสี่ยงก็เลยมีนะครับ แล้วถ้าสมมติว่าเราสามารถจะรู้ว่าตัวเลขหรือสถิติเนี่ยเป็นยังไง มันก็สามารถจะทำให้เราช่วยได้ว่าข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้นได้ แล้วงานส่วนใหญ่ที่ปกตินักคณิตศาสตร์ประกันภัยเนี่ยดูก็คือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการออกแบบผลิตภัณฑ์ประกันภัยด้วย เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีนักคณิตศาสตร์ประกันภัยขึ้น เราก็จะไม่มีประกันให้ซื้ออย่างแรกนะครับ แล้วเราก็จะไม่มีคนที่ช่วยจัดการความเสี่ยงของบริษัทประกัน เพราะฉะนั้นลูกค้าก็จะอยู่บนความเสี่ยงถึงแม้จะมีอะไรที่ซื้อไปแล้ว แต่ว่าไม่มีนักคณิตศาสตร์ประกันภัย เขาก็จะไม่รู้ว่าบริษัทจริงๆเนี่ยจะมีเงินเพียงพอในการจ่ายหรือการันตีลูกค้าในอนาคตได้ เสน่ห์ของมันเนี่ยมันอยู่ตรงที่ว่าเราสามารถเอาตัวเลขมาประยุกต์ได้ เอามาใช้ประโยชน์ได้ แล้วเสน่ห์ของมันคือเราจับตัวเลขพวกนี้เอามาตีความแล้วเอาไปใช้ประโยชน์ในแง่ธุรกิจได้ มันไม่ใช่ตัวเลขจบแล้วตีความมันก็อยู่กับมันเฉยๆครับ แต่ถ้าสมมติเราเอาไปใช้กับอนาคตข้างหน้าได้ มันก็เป็นประโยชน์แล้วไปประยุกต์กับหลายๆแง่มุม เสน่ห์อีกประการหนึ่งก็คือ เพราะว่ามันต้องเอาไปใช้หลายอย่าง เยอะขนาดนั้น มันต้องใช้วิชาความรู้ที่ค่อนข้างลึก ความท้าทายของมันก็เลยอยู่ตรงที่ตัวความรู้และการศึกษาของเส้นทางในการเป็นนักคณิตศาสตร์ของมันเนี่ยค่อนข้างจะยาก เราต้องใช้เวลาไปกับมันเนี่ยค่อยๆไต่ไปทีละก้าวทีละก้าวครับ ในวงการอุตสาหกรรมประกันภัยในประเทศไทยเราเนี่ยยังขาดบุคลากรทางด้านนี้เยอะมาก แทบจะหาตัวจับยากมากนะครับ แล้วคนไทยเนี่ยยังไม่เข้าใจเรื่องกับประกันมากเพียงพอ ผมมองว่าจุดนี้เป็นจุดที่ค่อนข้างจะทำให้เกิดแรงบันดาลใจที่ว่าเราอยากเอาความรู้ของเราตรงนี้ไปพัฒนาอุตสาหกรรมประกันภัย ไอดอลอะที่ที่เรามีต้นแบบนะครับ จริงๆอ่ะมันมีแบบเยอะหลายคน แต่ถ้าจะให้เลือกคนคนหนึ่งเนี่ยที่บอกว่ามันอยู่ในใจเราตลอดเวลานะครับ คงจะเป็นนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งที่ใช้คณิตศาสตร์เนี่ยมาประยุกต์หลายๆอย่างมาก คนนั้นก็ทุกคนก็คงจะเคยได้ยินเนาะคือไอน์สไตน์เนี่ยไอน์สไตน์เนี่ยอัลเบิร์ตไอน์สไตน์นี่ค่อนข้างจะเป็นคนที่เป็น genius ชอบคำหนึ่งที่เขาใช้ก็คือว่าจินตนาการมันสำคัญกว่าความรู้ ไอน์สไตน์เนี่ยมีความรู้เยอะ แต่สิ่งที่ทำให้เขาเนี่ยแตกต่างจากนักวิทยาศาสตร์คนอื่นเนี่ยก็คือจินตนาการของเขา แล้วมันทำให้รู้สึกว่ามันสัมพันธ์กับงานของเรา เพราะงานของเราเนี่ยก็ต้องใช้ความรู้ แต่งานของเราเนี่ยก็ต้องไปจินตนาการถึงว่าอนาคตข้างหน้าจะเกิดอะไรบ้างครับ ก็เลยชอบสิ่งที่เขาพูดไว้ ผมทำงานในธุรกิจประกันมาเนี่ยฮะก็ประมาณ สิบห้า ปีแล้วนะครับ เมื่อประมาณปีที่แล้วก็เพิ่งได้รับรางวัลของการเป็นผู้บริหารระดับอาเซียน ในในในรางวัลนี้ก็คือประมาณว่าทุกๆคนเนี่ยในแต่ละประเทศเนี่ยส่งตัวแทนเข้าไปประกวด คือไม่จำเป็นต้องเป็นนักคณิตศาสตร์ประกันภัยเท่านั้น แต่คนที่มีผลงานหรือความสามารถที่ไปไปประกวดแล้วก็ ทำให้ในปีนั้นเนี่ยประเทศไทยได้รับรางวัลนะครับ ก็รู้สึกเป็นภูมิใจที่ได้นำรางวัลหรือว่ากลับสู่ประเทศนะฮะ โดยเฉพาะช่วงที่เรากำลังจะเข้าสู่ เอ อี ซี ที่มีในเครือข่ายของอาเซียน เราก็จะได้ให้คนเขาเห็นว่าในประเทศไทยเนี่ย ยังมีคนที่มีความรู้ แล้วก็มีคนที่อยากจะทุ่มเทให้กับธุรกิจประกัน จนกระทั่งได้รับรางวัลรางวัลตรงนี้มา